สวัสดีทุกคนนะครับผมและใน เก้าสิบเก้า คืนตอนนี้ สิ่งที่ผมรอคอยมันกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คืออีเวนต์ gem คูณสองนั่นเอง ซึ่ง gem คูณสองเนี่ยมันจะคูณสองเฉพาะแค่ช่วง weekend หรือว่าช่วงสุดสัปดาห์นั่นเอง นั่นก็คือช่วงวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์ประมาณในเวลาเที่ยงๆหรือว่าบ่ายๆประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งน้องๆหลายคนในตอนนี้อาจจะปิดเทอมกันแล้ว ก็สามารถมีเวลาฟาร์มในช่วงวันจันทร์ได้นั่นเองนะครับผมและในตอนนี้เหมือนว่าจะมี cutscene มาด้วยนะครับต้องบอกว่าผมอยู่ในอัปเดตพอดีเลยนะทุกคน เออมี cultist สองตัวเดินมาแล้วก็โอ้ มีกล่อง gem วางอยู่นั่นเอง ไปไปเปิดเลยเพื่อนเอา แล้วทะเลาะกันได้ยังไง เดี๋ยวโอ้มาด้วยกันแท้ๆยังจะทะเลาะกันอีก อืม ทุกคนดูมัน cultist สองตัว ล่าสุดนอนหลับไปแล้วหนึ่งเออ มาด้วยกันแท้ๆทำไมต้องตีกันด้วยเนี่ย หรือว่าพวกเขาจะแย่งชิงเพชรกันที่มันกำลังคูณสองนะตอนนี้ อ่ามาดูว่าเปิดมาแล้วจะได้เป็นอะไร เปิดออกมาเป็น อุ้ยน่าจะเป็น gem อยู่ในนั้นแน่นอน โอ้ นี่ไงนะครับทุกคน gem อุ้ย แล้ว gem มันแยกร่างออกมาด้วยนะครับ แล้ว gem ในกล่องอะ โอ้ มันก็คูณสองออกมาด้วยเช่นกันนะทุกคน แล้วก็เดินมาหาเพื่อน หรือว่าไอ้นี่จะเอาไปคนเดียว เอ้าโยนลง แล้วก็หลังจากนั้น เอออยู่ดีๆก็เอามาให้เพื่อนเฉย เมื่อกี้ยังตีกันอยู่เลย เออ อะไรกันครับเนี่ย ต้องบอกว่าการอัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคน ก็จะเป็นการคูณสอง gem มีคลาสใหม่เข้ามา แล้วก็มีการ spoil อีเวนต์ใหม่ของอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะครับที่จะเข้ามาในสัปดาห์หน้านั่นเองเนาะ ซึ่งในกระดาษนะครับก็บอกวันเวลาเอาไว้ด้วยนะครับก็คืออีก หก วันกับอีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงนั่นเอง เราก็รอยาวๆไประหว่างนี้ช่วงสุดสัปดาห์เราก็ไปฟาร์มเพชรรอกันเลยกันนะครับผมนะ และนอกจากจะมีคูณสองอีเวนต์แล้วนะครับก็ยังมีคลาสใหม่เข้ามาถึง สาม ตัวด้วยกันนะตัวแรกก็คือคลาส Undead นั่นเองนะครับอันนี้เป็นคล้ายๆกับซอมบี้หรือเปล่านะตอนเริ่มเกมเขาก็จะมี bandage มาให้เราหนึ่งอัน ส่วนความสามารถของมันในเลเวลที่หนึ่ง มันสามารถได้รับโบนัสทุกครั้งที่ฟื้นคืนชีพ แล้วความสามารถในเลเวลที่สอง สามารถฟื้นคืนชีพได้ทันที โอ้โห แบบนี้เหมาะกับสายโซโล่มากๆเลยนะเนี่ย และเลเวลที่สาม คุณสามารถเคลื่อนที่ได้ แปด วินาทีหลังจากที่คุณเสียชีวิตแล้ว นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะมีเวลา แปด วินาทีในการวิ่งหนีออกมาจากจุดที่อันตราย โอ้โห แบบนี้ก็โกงมากๆเลยดิ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะตัวนี้อาชีพต่อไป Beast Master ในราคา สี่ร้อย เพชรนะทุกคน เป็นอาชีพใหม่ที่เป็นหัวหน้าเหล่าสรรพสัตว์ เมื่อเริ่มเกมเขาจะมีขลุ่ยมาด้วย เมื่อเกิดมาในเลเวลที่หนึ่ง เพื่อนๆจะสามารถเรียกหมาป่าออกมา และก็สามารถ tame มันได้ด้วยสเต็กสามชิ้น เพื่อนๆจะมีสเต็กสามชิ้นมาในตัวเลย และก็สามารถมีสัตว์เลี้ยงสูงสุดได้ถึง ห้า ตัว โดยปกติเนี่ยเราจะมีได้เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งตัวนี้โหดมากๆอีกตัวหนึ่งเช่นกัน ในเลเวลที่สอง หมาป่าจะวิ่งเร็วขึ้นเมื่อโจมตี ส่วนเลเวลที่สามเนี่ยครับหมาป่าตัวแรกของคุณที่เรียกออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นหมาป่าอัลฟาโดยอัตโนมัติเลยนะและแน่นอนว่าหมาป่าอัลฟามันโจมตีเร็วและก็แรงมากกว่าหมาป่าทั่วไป และอาชีพสุดท้ายที่มาในวันนี้นะครับผมนี่ก็คือ Necromancer นี่ครับในราคา หกร้อย gem นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับซงจินอูหรือเปล่าเนี่ย เขาจะเกิดมาพร้อมกับ Cultist Staff หนึ่งอัน ซึ่ง Staff อันนี้มันเท่มากๆเลยมีควันออกมาเป็นวิญญาณแบบนี้นะ ในเลเวลที่ หนึ่ง เขาสามารถรวบรวมวิญญาณลัทธิที่ตายไปแล้ว และก็ใช้ไม้เท้าเนี่ยในการฟื้นคืนชีพเหล่าลัทธิที่ตายไปแล้วนั่นเอง แล้วเราสามารถเรียกลัทธิเป็นลูกน้องได้มากสุดถึง หก ตัวด้วยกัน ในเลเวลที่ สอง ลัทธิที่เราฟื้นคืนชีพมาจะเพิ่มความเสียหายมากยิ่งขึ้น และในเลเวลที่ สาม คุณมีลัทธิเป็นลูกน้องมากเท่าไหร่ การมองเห็นในตอนกลางคืนของคุณจะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น ผมก็อยากรู้ว่ามันจะดีแค่ไหน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูในอนาคตกันแล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้ในคูณสองอีเวนต์มันยังมีอยู่ เดี๋ยวเราไปฟาร์มเพชรกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าฟาร์มเพชรยังไง ให้มันได้เพชรแบบเร็วๆ ในฉบับคนเล่นคนเดียวแบบโซโล่เหมือนพี่ไข่ตุ๋นไปกันและในการอัปเดตครั้งนี้นะครับเหมือนว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไอคอน ยู ไอ ด้วยนะ ตรงนี้เห็นไหมทุกคนก็จะเป็นรูปกระเป๋านะครับแล้วก็เป็นรูปขวานนั่นเองคือดูง่ายมากๆเลย ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นเพียงแค่ตัวหนังสือธรรมดานั่นเองนะครับหลายคนเล่นในโทรศัพท์นะครับมันก็จะดูยากมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวหนังสือตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะอันดับแรกเราต้องตัดไม้กันก่อนเลย แล้วก็เอามาเติมไฟให้ได้สักเลเวลสองเลเวลสามหลักๆของพี่เลยนะครับพี่จะเล่นในเกมเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้นในการฟาร์ม gem แล้วก็ออกเข้าใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่จำเป็นมากๆที่เราจะต้อง craft นั่นเองนั่นก็คือเป็นแผนที่นะครับผมจะได้ไม่หลงทางเนาะนี่นะเป็น map นั่นเองนะโอเคผม craft มาแล้วนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้วางจุดตรงนี้นะโอเคแล้วก็เติมไฟไปเลยสักเลเวลสองเลเวลสามแล้วเพื่อนๆอย่าลืมมาหาเท้ากระต่ายทุกครั้งด้วยนะครับผมนะอ่ะอันนี้ผมก็จะวิ่งหากระต่ายแล้วก็ยิงเพื่อให้มัน drop เท้านั่นเองถ้าใครไม่มีปืนนะครับสามารถใช้ขวานได้เลยนี่นะครับผมได้เท้ากระต่ายมาแล้วนะอ่ะเอาไปวางไว้ที่ฐานของเราได้เลยนะครับผมถ้าใครยังไม่มีคลาสเล่นนะครับหรือว่ากำลังมองหาคลาสเนี่ยผมแนะนำนะครับตัวเริ่มต้นให้เป็นตัวเอเลี่ยนนะหรือว่าถ้าใครมีงบหน่อยก็เอาเป็นตัวไซบอร์กแบบที่พี่ไข่ตุ๋นเล่นอยู่ก็ได้นะครับผมระหว่างนี้อย่าลืมเก็บอาหารมาย่างด้วยนะไม่งั้นจะหิวตุยนะโอ้ยผมเจอถ่านแล้วนี่ไงเก็บไปเลยถ้าใครเจอแกลลอนน้ำมันก็โชคดีไปอุ้ยสเต็กอ่ะเก็บสเต็กมาก่อนระหว่างนี้เพื่อนๆเจอกล่องนะครับก็อย่าลืมเปิดกล่องทุกครั้งด้วยนะครับอาจจะได้ปืนดีๆด้วยหรือว่าอาจจะได้กระเป๋าใหญ่นั่นเองนะอ่ะผมเปิดแล้วมาดูว่าผมจะได้อะไรโอเคผมได้เป็นรีวอลเวอร์นั่นเองนะครับผมโอ้โหเหมาะเลยนะถ้าใครไม่มีปืนอุ้ยไอคอนปืนสวยมากผู้สังเกตนะครับนี่นะเป็นไอคอนปืนด้วยดูง่ายมากๆเลยนะโอเคเอาล่ะไปเดี๋ยวเราจะไปวิ่งฟาร์มเชื้อเพลิงกันต่อไปเก็บถ่านอุ้ยแล้วผมเจอบ้านแล้วตรงบ้านมีถ่านด้วยบ้านบางบ้านนี่คือมีแกลลอนน้ำมันเลยนะทุกคนและอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าใครไม่มีไฟฉายให้วิ่งมาที่หอคอยสีขาวแบบนี้นะแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีไฟฉายแจกฟรีอยู่นั่นเองนะอ่ะสำคัญมากไฟฉายเนี่ยเอาไว้สำหรับเวลาเอาตัวรอดเวลาโดนกวางล่านั่นเองนะครับผมนะอย่าลืมนะครับหอคอยอันนี้แล้วตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับของวันที่สองแล้วแล้วก็มีพ่อค้าขนสัตว์มานะอันนี้เขาจะมาวันที่สองกับวันที่ห้านั่นเองแนะนำว่าให้เพื่อนๆเอาเท้ากระต่ายเนี่ยไปแลกกระเป๋าดีเลยนี่นะครับผม อ่ะหนังหมาก็ดีแล้วก็เท้ากระต่ายนะครับอ่ะแลกไปเลยนะปึ๊บอ่าได้มาแล้วนะครับ Good Sack เป็นกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นนะเวลาเราฟาร์มเนี่ยก็จะได้ของมามากขึ้นนั่นเองอ่ะแล้วอันต่อไปผมจะเอาเป็นเอ่อเป็นขวานแล้วกันนะเป็น Good Axe อันนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราจะเอามาตัดไม้เติมเชื้อเพลิงนั่นเองอันดับต่อไปนะครับผมผมจะวิ่งไปตามหาพวก Stronghold หรือว่า dungeon นั่นเองนะระหว่างนี้ก็หาเชื้อเพลิงไปด้วยในตัวเลยแล้วกันนะแล้วนี่อะไรเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างใหม่อะไรเอ่ยอ๋อข้างในจะมีขลุ่ยนะครับสำหรับ tame สัตว์อยู่นั่นเองก่อนหน้านี้นะมันจะเป็นเต็นท์แล้วก็มีขลุ่ยวางอยู่แต่ว่าอันนี้มันเป็นกรงสัตว์โอเคอาเก็บมาแล้วกันนะในที่สุดผมก็เจอแกลลอนน้ำมันแล้วทุกคนวิ่งมาเก็บกันเลยโอเคโอ้แล้วก็ถ่านนะครับผมปึ๊บโอ้ยมีกระสุนข้างในด้วยโอเคอย่าลืมเปิดบ้านทุกครั้งโอ้ตรงนี้มีถ่านเพียบเลยแฮะอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับมันเป็นแท่นบูชายัญใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกซากสัตว์ตรงนี้นะครับซึ่งมันติดไฟดีมากๆเลยนะอย่าลืมมาเก็บกันแต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องจัดการพวก cultist พวกนี้ก่อนมันยืนเฝ้าอยู่นั่นเองนี่นี่โอเคนี่นะครับผมมันบวกไฟเพิ่มนะเห็นไหมอย่าลืมเอากลับบ้านทุกตัวด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอเปิดกล่องแป๊บน่าจะเป็นของดีอยู่ขอเป็นปืนได้ไหมไรเฟิลก็ได้โอ้โหเป็น bandage ทุกคนไปกลับบ้านกันแล้วตอนนี้มันก็มืดแล้วอุ้ยกวางมาไม่ต้องกลัวเรามีไฟฉายละโอ้ตรงนี้มีเอ่อที่ช่วยเด็กด้วยนะแต่ผมจะไม่ช่วยแล้วกันนะครับเสียเวลาเอาล่ะตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วก็เอาสัตว์ตัวนี้ไปเติมไฟกันดีกว่าถึงแล้วถึงแล้วโอเคอ่ะเติมให้ได้สักเลเวลห้าก็ได้นะทุกคนใส่ไปเลยเห็นป่ะเร็วมากอ่าเลเวลสี่แล้วทุกคนและอีกอย่างหนึ่งที่มาในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมก็คือนี่เลย bandage สามารถพกหลายๆอันได้แล้วนั้นโดยไม่เปลืองสล็อตเลยนะทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราพกสองอันมันก็เสียไปสองช่องเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมารวมกันที่ตรงนี้แล้วคือดีมากๆแล้วก็ดูง่ายมากๆเลยในตอนเช้าอย่าลืมวิ่งเปิด map เพื่อหา stronghold ด้วยนะครับผมและตอนนี้ผมก็เจอ stronghold แล้วนะก็วิ่งมาที่หน้าประตูนะครับเพื่อเปิด map แบบนี้นะทุกคนมันก็จะขึ้นไอคอนใน map ตามนี้เลยนะหลังจากนั้นเราก็แค่วิ่งหาอาหารแล้วก็วิ่งหาเชื้อเพลิงเพื่อเติมให้ถึงเลเวลห้าเนาะเติมไปเลยแบบนี้อ่ะเอาล่ะกองไฟของผมเลเวลห้าแล้วนะครับผมแล้วในคืนที่สี่นะครับจะมีลัทธิมาบุกด้วยแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะทุกคนทำอาหารกันต่อไปถ้าใครไม่อยากทำหม้อสตูแบบผมนะสามารถทำเนื้อย่างได้นะทุกคนทำเนื้อย่างกินก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องทำหม้อสตูแบบผมก็ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายนะครับลัทธิมาแล้วกระโดดขึ้น map ไปเลยแบบนี้แค่นี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วทุกคนเรายืนรอชิวๆแล้วก็รอยิงจากข้างบนแบบนี้นะอ่ะนี่นะครับผมคือปลอดภัยแน่นอนยิงไปเลยแบบนี้นะครับผมแล้วก็รอให้ตอนกลางวันหลังจากนั้นเราก็วิ่งไปที่ stronghold ได้เลยนะอ่ะผมจะรอยิงสองตัวนี้ปึ้งเรียบร้อยนะครับผมจบแล้วนะสำหรับเจ้าลัทธิ ปึ๊บปึ๊บอ่าได้เชื้อเพลิงด้วย ส่วนอาวุธในการบุก Stronghold ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นปืนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการ stealth kill นะครับ เพื่อลดการทำ damage จากศัตรูนั่นเองสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นคลาสเอเลี่ยนหรือว่าเล่นคลาสไซบอร์กนะครับ สามารถไปหาปืนได้ตามคลังแสงแบบนี้นะ จะเป็นแบบสีเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปเปิดประตูได้เลยนะครับผมก็จะมีปืน drop อยู่ข้างใน ถ้าโชคดีนะเพื่อนๆอาจจะเจอปืนแบบสองกระบอกเลยก็ได้นะครับ อ่าเจอไรเฟิลแล้วก็เก็บมาเลยนะ ทุกกระสุนนะครับเก็บมาให้หมดเลยนะพอถึงตอนเช้าของวันที่ ห้า เราก็รีบวิ่งไป Stronghold ได้เลยนะครับ เพราะว่าประตู Stronghold จะเปิดในวันที่ ห้า พอดี ส่วนการลุย Stronghold ครั้งนี้นะครับผมจะไม่ใช้ปืนของไซบอร์กแล้วกันเนาะ ผมจะใช้เป็นรีวอลเวอร์กับไรเฟิลก็พอแล้ว ไปลุยกันเลยดีกว่า โอ้โห อันนี้คืออันตราย โอเค มันเห็นแล้วละ ต้องให้มันแบบเดินติดแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆยิงไป <laughs> ยิงฟรีทุกคนตอนนี้ อืมโอ้โห โอ้โห ไม่โดนมันโดดหลบ เอาละ อืม ตายไปแล้ว โอเค ต่อไป wave ที่สองจะเกิดตรงนู้น หลังประตูตรงนู้น ปึ๊บ ปึ๊บ อีกตัวหนึ่งนะฮะ ยิงสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน เอาละ wave ที่สามมันจะเกิดด้านซ้ายมือของประตู ยิงไปเลย แล้วก็เติมกระสุนทุกครั้งด้วยนะทุกคน ห้ามลืม ปึ๊บ แล้วก็สลับกัน แบบนี้ โอเค ประตูเปิดแล้วนะครับ อย่าลืมนะ มันจะมีกระสุน drop ด้วยนะ อันนี้มันจะสุ่มนะทุกคน โอเค ไปไปไปกันต่อ มาชั้นที่สองกัน wave แรกมันก็จะยืนอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ ปึ๊บ ยิงสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้เลย โอ้ ผมลืมเติมกระสุนอีกแล้ว อย่าลืมเติมทุกครั้งทุกคน ปึ๊บ แบบนี้ โอเค wave ที่สองมันจะไปยืนอยู่ตรงกองข้างกองไฟ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะฮะ เรื่อยๆ ชิวๆ ไม่ต้องมีเลเซอร์กัน แล้วก็ผ่านได้ ปึ๊บ แบบนี้ไป ยิงไปเลยนะครับ อ่ะ ทุกคนก็ทำแบบผมนะ ฟาร์มไรเฟิลแล้วก็ฟาร์มรีวอลเวอร์ไปก่อนนะครับ พอเพื่อนๆมีเงินถึง หนึ่งร้อย gem แล้วเนี่ย ก็สามารถเอาไปซื้อคลาสเอเลี่ยนมาเล่นได้นะ โอเค ยิงไปเลย เราจะโผล่ไปแค่ปืนแบบนี้ มันจะไม่เห็นเรา ห้ามโผล่ตัวไปเด็ดขาด ถ้าโผล่ตัวไปให้มันเห็นเนี่ย มันจะวิ่งมาใส่เราทันทีเลยนะ แล้วก็ stealth แบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ wave ต่อไป wave ที่สี่มันก็จะยืนอยู่หน้าประตูตรงนั้นเลยนะ มันมีทีละ สองถึงสาม ตัวแค่นั้นเองนะทุกคน เอาละประตูเปิดแล้ววิ่งไปเก็บกระสุนกัน เอาละเราจะไปชั้นสามกันต่อเลย ค่อยๆไปนะทุกคน อย่าให้มันเห็นตัว เพราะว่าเรามา stealth kill ปึ๊บ อ่า โดนไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อยร่วงไปหนึ่ง เอาละตัวต่อไป โอ้ย ตรงนี้มีอีกหนึ่งตัวแฮะ first person ยิงได้นะ ปึ๊บ มันไม่เห็นเรา เรียบร้อยร่วงไปสอง มีอีกไหมเนี่ย อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้ผมจะเป็น stealth kill แล้วกัน ปาบ ปาบ โอเค สามตัว ไป wave ที่สอง มันจะยืนอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ยืนอยู่ข้างหลัง สองตัว นี่ข้างหลังตรงนี้ อ่ะ ค่อยๆโผล่ปืนไปเท่านั้น อย่าให้มันเห็นเด็ดขาด ปาบ ยิงไปเลย เอาล่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว โอเค แล้วก็รีบวิ่งลงมาหลบนะครับ นี่นะ อันนี้เป็น wave สุดท้ายนะ มันจะยืนอยู่สองตัว อึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประตูกล่องสมบัติเปิดแล้วเนี่ยครับผม มาคนเดียวมันฟาร์มง่ายมากๆเลยนะ ง่ายกว่ามาหลายคนนะครับทุกคน ถ้ามาหลายคนเนี่ย มันจะเลือดเยอะขึ้น แล้วก็ monster หลาย wave มากขึ้นนั่นเอง โอเค เพชรคูณสองมาแล้ว นี่เห็นไหม diamond คูณสอง กดไปเลย รับไปเลย เอาละเราก็จะได้ สิบ เพชรนะครับ ต่อครั้งนั่นเอง หลังจากนั้นก็ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนำ gem ที่ได้มาไปซื้อคลาสเอเลี่ยนหรือว่าคลาสไซบอร์กด้วยนะ เพราะว่าเป็นคลาสเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยนะครับผม เอาล่ะสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ไข่ตุ๋นด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ